สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับบูนะคะ ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บูก็อยู่ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายอยู่ตรงไหนนะคะ ก็อยู่ตรงถนนกิ่งแก้วบางพลีนะคะ ก็ก่อนถึงสี่แยกคลองขุดนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็เต็นท์ของเราเนี่ยอยู่ติดถนนสามารถมองเห็นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บูมีอะไรพิเศษนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกโปรโมชั่นพิเศษของ รถบ้านน้องปายว่ามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลย ลูกค้าถือเงินมา 1,000 บาทเท่านั้นสามารถออกรถได้เลยนะคะ อันนี้คือโปรโมชั่นแรกของเรานะคะ ส่วนโปรโมชั่นที่ 2 ขับรถฟรี 45 วันนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ก็คือขับรถฟรีเลย 45 วันนะคะ แล้วก็พิเศษสุดสำหรับลูกค้าที่มีสลิปคาร์บอนนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนถือสลิปคาร์บอนเข้ามาเรามีฟรีค่างวดให้อีก 1 งวดเต็มๆนะคะ แล้วก็การรับประกันอันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ เรารับประกันนะคะ เกียร์นะคะอีก 6 เดือนเต็มๆเลยนะคะ ส่วนเอกสารที่ต้องใช้ไม่ยุ่งยากเลยทุกคนมีอยู่ในมืออยู่แล้วนะคะ 1 ก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะคะ เตรียมมาให้พร้อมนะคะ 2 สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ 3 สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนที่ออกจากบริษัทหรือว่าที่ทำงานของลูกค้านะคะ 4 นะคะ statement ย้อนหลังนะคะ 6 เดือนเท่านั้นเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าสามารถมาออกรถที่เราได้เลยนะคะ เต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บูก็อยู่กับคันนี้เลยนะคะ Ford Ranger Wildtrak นะคะ คันสีส้มซึ่งเป็นสี Limited นะคะของ Ford จะมีเฉพาะรุ่น Wildtrak เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรถรอบๆกันเลยเริ่มจากด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะมี เป็นไฟ Daylight แล้วก็เป็นไฟ LED นะคะ อีกเอกลักษณ์หนึ่งที่สำคัญที่สุดของตัว Wildtrak ก็คือตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ กระจังหน้าสีเทานะคะ กระจกมองข้างสีเทา อุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ภายนอกจะเป็นสีเทานะคะ จะไม่ใช่สีดำนะคะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะเป็นสีโครเมียมหรือสีดำแต่ Wildtrak เท่านั้นที่จะเป็นสีเทาเงานะคะแล้วก็ อันนี้มีชุดแต่งมาด้วยนะคะ เป็นซุ้มล้อนะคะ ส่วนแม็กกับยางนะคะ เป็นยางแม็กขอบ 17 นะคะ ซึ่งยังใหม่อยู่เลยสภาพเดิมมาจากโรงงานนะคะสำหรับตัวนี้เครื่อง 2002 นะคะ เกียร์ 6 สปีดเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ นี่ก็จะมีตัวนี้เลยที่บอกเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นก็คือ Wildtrak นะคะ แล้วก็มีบันไดข้างที่ติดมาจากโรงงานนะคะ ส่วนกระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นสีเทาเงาที่เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะคะ มาพร้อมกับกันสาดตัวนี้นะคะ แล้วก็ roll bar ด้านบนซึ่งติดมาจากโรงงานเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะ มาด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ เป็น Ranger Wildtrak ที่มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดด้านหลังนะคะ พร้อมกับกล้องมองหลังที่อยู่ทางด้านนี้นะคะ เซ็นเซอร์ก็จะคอยเตือนนะคะ ส่วนกล้องเนี่ยเวลาที่ลูกค้าถอยรถก็จะมีภาพปรากฏด้านในจอนะคะ ซึ่งอยู่ภายในตัวรถ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูภายในตัวรถนะคะ อีกทีหนึ่ง ค่ะ งั้นเดี๋ยวตามบูมาดูภายในตัวรถกันเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวรถแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าหน้าจอด้านหน้านะคะ เป็นระบบทัชสกรีน สามารถสัมผัสได้เลยนะคะ ส่วนแอร์สามารถปรับแยกอุณหภูมิได้2ฝั่งซ้ายขวา คนขับร้อนปรับเย็นได้ คนนั่งร้อนก็ปรับเย็นได้เช่นเดียวกัน สามารถปรับแยกอุณหภูมิได้นะคะ มี Navigator ให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็เป็นระบบภาษาไทยรองรับนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยที่เรียกว่าพวงมาลัย multifunction นะคะ พร้อมกับระบบ Cruise Control นะคะ ระบบล็อกความเร็ว ขับรถไกลๆต่างจังหวัดสามารถล็อกความเร็วได้โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะ แล้วระบบนี้จะถูกตัดทันทีเมื่อเราเหยียบเบรกนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นการโทรเข้าโทรออกรับสายสามารถสั่งการด้วยเสียงซึ่งจะมีลำโพงนะคะ อยู่ด้านบน เราสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงจากตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับเกียร์นะคะ เกียร์ของ Wildtrak ตัวนี้นะคะ สามารถเล่นได้ 2 ระบบด้วยกัน ได้ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ manual นะคะ สำหรับ หน้าจอก็จะมีบอกทั้งความเร็วอุณหภูมินะคะ ไฟต่างๆนะคะ ส่วนไฟด้านข้างนะคะ เราสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้รวมถึงสามารถเปิดไฟตัดหมอกได้ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆเนอะของเจ้า Ranger Wildtrak สีส้มคันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว ราคาตัวนี้นะคะ ราคาพิเศษมากนะคะ เหมาะสมกับความเป็น limited ของเขาเลยก็คือ 669,000 ผ่อนเนี่ยก็ประมาณหมื่นต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ส่วนใครสนใจเจ้า Wildtrak ตัวนี้ หรือว่าสนใจรถรุ่นอื่นๆ สามารถติดต่อบลูได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0889304558 นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชม ส่วนวันหน้าเราจะมารีวิวรถคันไหนอีก เดี๋ยวรอติดตามชมกันคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ